อ่าสวัสดีครับ ช่อง ช่องหาอยู่หากินกับต้อมสุโขทัยนะครับ อันนี้มาหมาย หมายเก่านะครับ เล่นหมายเก่า อ่าจะลองดูหมายเก่านะครับว่า จะยังมีตัวไหมนะ ลองดูหมายเก่านะครับ รกมากเลย แต่เราน่าจะยังน่าจะมีตัวนะครับ แต่ลองเดินดูก่อนนะครับ เรามาก็ประมาณห้าโมงกว่าแล้วนะครับ นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้ว เมื่อคืนได้ยินเสียงหนู วิ่งอยู่นะครับ แต่ไม่ไม่แน่ใจว่า จะมี ทางไหมเนาะ ไม่น่ามีทางนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดักไอ้ตรง ตรงเมื่อคืนดีกว่า ดูบรรยากาศ หมายเดิมนะครับ หมายเดิมที่เราเล่นไว้เมื่อคืน นี่หมายเดิม นี่ท้องนาเดิมครับ เมื่อคืนเราได้ไป สี่แต้ม คือเราไปได้สี่แต้มนะครับ แต่วันนี้เราลองมา ซ้ำ ที่เดิมนะครับ ลองหลายๆเหยื่อนะครับ เดี๋ยวจะลองดูหลายๆเหยื่อว่า จะได้ไหมเนาะ อ่าเดี๋ยว ขอดูหมายก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูอีกสรุปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าเรา จะได้ตัวไหมเนาะ ยังไงเดี๋ยวสรุปจะมาสรุปให้ดูนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับเหลือไม่กี่อันละ เหลือไม่กี่อันแล้ว อ่า วันนี้น่า หลายเหยื่อนะครับ น่าจะเป็น ทั้งหอย มัน ลองเอาเหยื่อมันมาลงนะครับ ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเนาะ นี่ก็เลย ลองดูนะครับ บรรยากาศตะวันดวงโตโตนะครับ ลองดูตะวันตะวันดวงโตโต ใกล้ค่ำแล้วนะครับ เหลืออีก ไม่เท่าไหร่นะครับจะหมดละ นี่ท้องไร่ท้องนา บรรยากาศครับ บรรยากาศไป ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เก็บ มาเก็บกลับกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมเนาะ สามอันแรกนะครับสามอันแรกก็ไม่มีตัวนะครับแต่โอ้โหมีรอยตีนออกนี่นี่ นะฮะมีรอยตีนออก แต่ แต่ไม่มีตัวออก อ้าวลั่นนะครับ ลั่นนะครับ แต่ไม่อยู่นะครับ ลั่นนะครับแต่ไม่อยู่ นี่ ลั่น แต่ไม่อยู่นะครับ อันที่หนึ่งครับ อันต่อไป นี่ก็ไม่ลั่น ไม่ออก ก็ไม่ออก ออก ลองไปดูจุดต่อไปนะครับ ลองไปดูจุดต่อไป จุดนี้อัน จุดหนึ่ง โอ้โอ้ โอ้จุดนี้ก็ลั่นนะครับ แต่ไม่อยู่นะครับ ลั่นแต่ไม่อยู่ น่าจะใหญ่นะครับ อันนี้ก็ <laughs> ลั่นนะครับ จะเป็นหนูน้อยนะครับ นี่เป็นหนูน้อย หนูน้อย ก่อนนะครับ เสียที่ไม่นั่นก่อนนะฮะ นั่น นี่ไม่ต้องใช้บ่วงนะ หนูน่าจะรู้นะฮะ คนมาเก็บครับ ดูอันนึงนะ มีตัวนึงเนาะ สรุปผลงานนะครับ สรุปผลงาน นี้ไม่มีแต้มนะครับ ไม่ได้แตะ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหมายมันมาซ้ำ ต่อเมื่อวานนะครับ ซ้ำต่อเมื่อวาน อ่าเดี๋ยว รอ อี พี ต่อไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ หมายที่ไหนนะ แต่หมายนี้ มาซ้ำเมื่อวาน เมื่อวานไปได้ได้ผลงานไปสี่ตัว วันนี้มาซ้ำ มีลั่นนะครับ มีลั่นแต่ ไม่อยู่นะครับ น่าจะ หนูน้อยกวนหรือเปล่านะ นี่ไม่ทราบนะครับ อ่าเดี๋ยว ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไป จะมาอัปเดตให้ เพื่อนพี่ๆน้องๆชาว เอฟ ซี ได้ชมนะครับ คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ